ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้จะสิ้นดวงจันทร์ใช้ไหลไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ ฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้า ขอให้มีสายตาหวานละเมอ ถึงจะสิ้นแผ่นดินนะเธอ ให้ได้เจอยิ้มเธอชื่นใจ ไม่ได้ชิดก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไร ขอให้ได้รักข้างเดียวเอาไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอยถึงโลกแตกแหลกรานสิบครั้ง ฉันก็ยังหวังใจรอคอย แม้จะสิ้นวิญญาณเลื่อนลอยก็จะคอยพบเธอชาติอื่นเอ่ย ไม่ได้ชิดก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไร ขอให้ได้รักข้างเดียวเอาไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอยถึงโลกแตกและปราณสิบครั้ง ฉันก็ยังหวังใจรอคอย แม้จะสิ้นวิญญาณเลื่อนลอยก็จะคอยพบเธอชาติอื่นเอ่ย
รักไม่รู้ดับนะคะอีกตำนานเพลงรักจากปลายปากกาของครูสุรพลโทนวนิกค่ะเดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงนี้อีกครั้งเร็ววันนี้นะคะในคอนเสิร์ตบอกฟ้าดินว่ารักไม่รู้ดับที่จะจัดขึ้นสิ้นเดือนนี้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวการทำงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะแต่จริงๆวันนี้ศิลป์สโมสรศิลป์สโมสรนะคะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษของเราก็คือครูสุรพลโทนวนิกค่ะซึ่งตอนแรกท่านก็ตอบรับนะคะจะมาร่วมพูดคุยในวันนี้แต่เมื่อช่วงเช้าค่ะครูก็ได้มีความดันขึ้นสูงนะคะรวมถึงมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็คือโรคหัวใจขั้นรุนแรงด้วยทางครอบครัวเลยต้องนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยนะคะยังไงก็ขอให้ครูหายป่วยเร็ววันแล้วก็หายป่วยทันงานคอนเสิร์ตด้วยนะคะแต่วันนี้ค่ะเราก็ยังมี สมาชิกส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ร่วมงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้มาพูดคุยนะคะเป็นตัวแทนของครูสุรพลนั่นเองนะคะท่านแรกค่ะคุณจิราวุฒิกาญจนพลินนะคะครูออดของเรานะคะเป็น music director นะคะก็คือเป็นทำหน้าที่เรียบเรียงเพลงใหม่ทั้งหมดด้วยสวัสดีนะคะคุณครู
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็มีคุณอดิเรกจันเรืองค่ะนักร้องรับเชิญนะคะที่จะมาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ยังมีนักร้องรุ่นเล็กสุดด้วยนะคะสำหรับคุณอุ๊บอิ๊บณมนณพัฒนาเกียรติสวัสดีทั้งสามท่านอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตกอกตกใจเหมือนกันนะคะเพิ่งได้ทราบเมื่อเช้าเลยว่าคุณครูนั้นต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน
อืม
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ตรงนี้ ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ได้คุยกันมาก่อนไหมคะสำหรับการเตรียมตัวว่าตอนแรกจะมาศิลป์สโมสรมาพูดคุยกันวัน
ใช่จะมา
เขา
นี้
จะมาแน่นอนเลยฮะแต่งเนื้อ
แปลว่าจะมา
ค่ะ
นี่นี่ตกใจนะไม่ทราบเลยว่าต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยนี่ขอ
แต่งตัว
อ๋อค่ะ
ให้พี่สุรพลหายให้พี่
ค่ะ
น้อย หายนะครับเพราะเราเหลือกันไม่กี่คนแล้วนะครับพวกนี้ไปหมดแล้ว
ค่ะแต่ครูก็ยังสู้เพราะว่าเท่าที่กิฟได้พูดคุยในงานแถลงคอนเสิร์ตครูบอกว่าดีใจมากเต็มใจมากๆเลยนะคะที่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นเหมือนกำลังใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะครั้งนี้ก็มีคุณอุบอิบเป็นนักร้องน้องใหม่ขึ้นมาด้วย
ค่ะ
เนาะถ้าพูดถึงบทเพลงของครูสุรพลที่เราได้รู้จักถึงเราจะไม่ทันก็แล้วแต่เถอะเป็นเพลงอะไรคะที่ประทับใจ
ที่ประทับใจมีหลายเพลงมากเลยค่ะเพราะว่าอิฟเกิดไม่ทันนะคะมีแค่บางเพลงเท่านั้นที่ทันแต่ว่าเผอิญว่าอัลบั้มใหม่ล่าสุดภาษารักของอิฟเนี่ยเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
cover เพลงทั้งสิบเพลงของครูน้อยเลยได้มีโอกาสในการศึกษาทั้งสิบเพลงเช่นลมรักรอ
ค่ะ ค่ะ
ชงน
ค่ะ
แล้วก็หากฉันขาดเธอหลายๆเพลงทุกเพลงนี่สวยงามมากเลยค่ะเพราะจริงๆ
อ่า เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อเรื่องความงดงามของภาษาแล้วก็การได้ทำงานร่วมกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะดิฉันนะคะกำลังจะได้พูดคุยกับครูสุรพลด้วยซึ่งอยู่ในสายแล้วนะคะมาถามอาการของศิลปินแห่งชาติของเรากันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะ ครูสุรพลคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณครูเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
เอ่อ ความดันขึ้นสูง สองร้อยกว่านะครับ
ค่ะคุณครูผิดนัดกับหนูนะเนี่ย <laughs> นะคะ
ก็ไปไม่ไหวจริงๆ
ค่ะแล้วทำไมอยู่ๆถึงมีความดันขึ้นสูงล่ะคะครู
ผมเป็นโรคหัวใจอย่างแรงนะ
ค่ะ อืมแต่ตอนนี้ก็คือหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นยังไงบ้างคะครู
หมอก็ไม่ให้ไปไหนอ่ะ ก็เคลื่อนย้ายลำบาก
ค่ะ
ก็ต้องพักผ่อนหน่อย
ค่ะ อ๋ออาจจะมาจากพักผ่อนน้อยด้วยหรือเปล่าคะครู
เป็นไปได้ครับแต่เป็นโรคหัวใจอย่างแรงเลยมัน
อืม คุณครูกังวลเรื่องคอนเสิร์ตด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่ากำลังจะเริ่มแล้วเลยทำให้อาจจะคิดมากพักผ่อนน้อยด้วยหรือเปล่าเกี่ยวหรือเปล่าคะคุณครู
โอ้ ผมเกี่ยวนิดๆนะ
<laughs> ค่ะ
เกี่ยวไม่มากก็เกี่ยวนิดๆ
ค่ะ แต่คุณครูก็พักผ่อนก่อนเพื่อที่จะให้หายทันเพราะว่าวันนี้นะคะมีตัวแทนมาพูดคุยทั้งคุณอาออสแล้วก็คุณอาออดด้วยแล้วก็คุณอุบอิบด้วยนะคะครู
ช่วยช่วยขอบใจแทนผมด้วย
ค่ะ
ช่วยขอบใจแทนด้วย
คุณครูค่ะ ค่ะแฟนเพลงก็คิดถึงครูนะคะคุณครูอยากฝากอะไรเกี่ยวกับคอนเสิร์ตบอกฟ้าดินว่ารักไม่รู้ดับบ้างคะ
ครับ บอกว่า กรุณาช่วยไปอุดหนุนหน่อย
ค่ะ
ช่วยไปเจอหน้ากัน
ค่ะ
ก็ แย่เต็มทีแล้ว จะได้จะได้จะได้
ค่ะ
ได้ฟังเพลงแล้วก็เจอคนแต่งจากตัวจริงเสียงจริงเลย
ค่ะ เห็นบอกว่าคุณครูตื่นเต้นมากถึงขนาดโทรไปชวนศิลปินที่จะมาร้องเพลงด้วยตัวเองอันนี้จริงหรือเปล่าคะครู
ก็จริงกันนะ
ค่ะคุณครูไปชวนใครบ้างคะ
หลายคนนะที่มันที่ที่เขาไม่เคยร้องเพลงผม
ค่ะ ได้ค่ะครู
ที่ไม่เคยร้องเพลง คนรุ่นรุ่นรุ่นคนใหม่ๆที่ผมชอบแล้วก็ เขาไม่เคยร้องเพลงผมผมก็ไปชวน
ค่ะ ได้ค่ะมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่บนเวทีนี้เลยนะคะครู
ครับ
ค่ะคุณครูคะขอบพระคุณมากนะคะคุณครูจะได้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไปขอให้หายไวๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะเราได้ฟังแบบนี้ก็สบายใจแล้วนะคะว่าครูยัง ไม่เหนื่อยมากพูดคุยกับเราได้ปกตินะคะ มาเข้าที่ชื่อคอนเสิร์ตบอกฟ้าดินว่ารักไม่รู้ดับเพลงรักไม่รู้ดับแสดงว่าสำคัญกับครูสุรพลมาก ขอเป็นคุณอาออดก่อนค่ะ
ผมว่าบทเพลงของครูเนี่ยนะฮะมันมีครบถ้วนทุกอย่างในแนวเพลง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลง ปลุกใจเพลงสถาบันเพลงโฆษณานี้จะแต่งคนเดียวในยุคนั้นนะฮะ
ค่ะ
และบทเพลงรักเนี่ยมันมีความรักหลากหลายมากเลยของท่านอย่างแม่รักไม่รู้ดับเนี่ยผมว่ามันเป็นเป็นรักที่ยิ่งใหญ่ คุณมองเอ่อนึกถึงเนื้อเพลงท่อนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ถึงจะสิ้นถึงโลกแตกแหลกลานสิบครั้ง
แหลกแลน ค่ะ
ฉันก็ยังฝังใจรอคอย
อืม
แม้จะสิ้นวิญญาณเลื่อนลอยก็จะคอยพบเธอชาติอื่นเอ่ยมันยิ่งใหญ่อย่างความรักแค่นี้มันมัน
ชาติอื่นเอ่ย ค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรถูกแล้วและปฐมบทของความรักของครูเนี่ย
ค่ะ
ก็คือความรักที่มีความกตัญญูต่อแม่ของท่านด้วยเพลงใครหนอ
อ๋อ ค่ะ
ที่บอกใครหนอเอ่อจะเอาโลก จะเอาโลกมาทำปากกาเอานภามาแทนกระดาษ
ค่ะ มาแทนกระดาษ
เอาน้ำหมดมหาสมุทรมาสมุทรแทนหมึกวาด
ค่ะ ค่ะ
ประกาศพระคุณไม่พออันนี้มันเป็นกวีเป็นทั้งปรัชญาที่ เลอเลิศอ่ะผมว่านะฮะยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก ค่ะค่ะ
อืม
แต่ก็น่าแปลกใจที่คุณครูแต่งได้ด้วยอารมณ์ที่ความรักความผูกพันของครอบครัวทั้งๆที่คุณครูกำพร้าคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆเหรอคะ
ใช่ใช่ฮะ ใช่ฮะตอนนั้นอยู่กับกับอยู่กับหลวงอา
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อืม
คือท่านท่านชีวิตของท่านมัน
ลำบากนะ
ลำบากนะแต่
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สมัยเด็ก
อืม
หาคือคือทำงาน อาชีพนี่ทำเป็นนิยายเลยเลยแม้กระทั่งนักมวยเคยก็เคย
ค่ะ เป็นมาทุกอาชีพแล้วอืมค่ะ
ทำเป็นทุกอาชีพแล้ว